สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมารายการเปิดชมกันนะคะ วันนี้พวกตอนนั้นไม่ว่างนะคะ ตอนนั้นน่ะ อยู่อยู่บ้าน ตอนนั้นใช่ไหมคะ อยู่บ้านเลยไม่ว่าง แม่ไม่ให้ออกไปข้างนอก เลยมาคุยกันข้างในก่อนนะคะ วันนี้ แม่ฉันน่ะ ออกไปโรงงานกับพ่อฉัน ไม่ว่าง ไม่รู้จะหยุดตอนไหน สิบ สามสิบหนุนเขาจะให้ตังค์เลย แม่ฉันบอก เข้าใจไหมเธอล่ะ ก็รู้นะ ว่าฉันน่ะทำอะไรอยู่ ฉันก็นอน ฉันก็นอนคุยกับเธอนั่นแหละ พี่ชายของฉันก็อยู่นี่กับฉัน อ่ะ พูด
บ๊อบอยากพูดเข้าใจว่าหน้าดำ
เฮ้ย เฮ้ย พูดฉันหน้าดำเหรอ ฉันจะใส่แกเฮ้ยอะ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 เออ อืม
ใช่อย่าทำข้ามันมืดเจ้าเห็นป้าหน้าดำ
เห็นไหม
หน้าดำ
คอดอ่ะเออ อืม
เออ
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 เจ็บ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋อ
อย่ามาชุบ ไปไกลๆไม่เห็นบ่ เอ้าวันนี้พี่ชายฉันแกล้งฉัน กับฉัน